หลังกับyainangค่ะ <laughs> วันนี้กลับมาที่เก่ามาตามหาแสง เพราะว่าแสงทางนู้นน่ะมืดมาก อีกอย่างก็คิดถึงนั่งกินตรงนี้ด้วยค่ะ นานแล้วเนาะไม่ได้นั่งกิน วันนี้นะคะยายจะมารีวิว ขนม ขนมของ Denmark ซึ่งรูปร่างหน้าตาคล้ายของญี่ปุ่นมาก เขาชื่อขนมที่คล้ายก็คือทาโกยากินะคะ คล้ายมากเลย ยายก็เลยอยากเอามารีวิวเอามาแชร์นะคะ นี่ค่ะเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเอ่อถุงมาเนาะเอาหล่น นี่ค่ะ เป็นถุงมาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาอุ่นเอา คนส่วนมากที่นี่จะไม่ทำนะคะ นอกจากคนโบราณโบราณที่เขาเก่งๆเงี้ย เสร็จแล้วยายก็จะเอามา นี่ค่ะทำชื่อเขานะคะ ชื่อเป็นภาษา Denmark ก็คือ æbleskive æbleskive เสร็จแล้ว æble นี่ก็คือแอปเปิลธรรมดาเรานี่แหละค่ะ แต่ยายก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงบอกแอปเปิลในเมื่อส่วนผสมไม่มีแอปเปิลนะคะ แต่สมัยโบราณนะมีเขาจะสอดแอปเปิลเข้าไปไว้ข้างใน ที่ยายเห็นเห็นมานะคะ นี่ยายก็จะอุ่น อุ่นเขาค่ะ มีกี่รูก็ใส่ให้หมด หนาวแล้วค่ะ อากาศ อากาศหนาวเนี่ยค่ะ ถุงหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าโคนสิบหนึ่งร้อยบาทค่ะ ถุงหนึ่งขายตอนเนี้ยเขาก็จะเป็นลูกอย่างนี้มาให้ ยายยายมาอยู่ยี่สิบปียายก็เห็นเขามาตลอดนะคะ เขาจะกินกันช่วงเอ่อช่วงคริสต์มาสนี่ค่ะยายก็จะอุ่นไปเอออากาศค่อนข้างหนาววันเนี้ย ไม่อยากใส่เลยเสื้อกันหนาวเพราะใส่แล้วแบบเหมือนหมีเลย <laughs> ตัวตัวเองก็ใหญ่อยู่แล้วเจอเสื้อกันหนาวใหญ่หนักเข้าไปอีก นั่นแหละค่ะ วิธีการทำเขาก็คล้ายๆกับทาโกยากิเหมือนกันเดะเลยค่ะ ส่วนผสม ไม่คล้ายกันตรงที่ว่าทาโกยากินี่เขาจะมีน้ำซุปใช่ไหมคะ แต่นี่เขาจะมีนม ที่ยายจำได้นะคะ มีไข่ ไข่แป้ง นม ผงฟู ไม่ใช่เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ เบกกิ้งโซดาที่เขาใช้ เพราะเขาจะฟูมากแล้วก็กรอบข้างนอก เสร็จแล้ว น้ำตาลนิดนึง เนยนะคะ ตีตีตีรวมกันแล้วก็เอาเก็บไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เอามาหยอด แต่ที่ยายไม่ทำเพราะว่าในเมื่อเราไปซื้อเข้ามาได้อะเนาะ มีแฟนคลับยายเขาบอกว่าตอนที่ยายไลฟ์สดในยูใน Facebook นะคะ เขาบอกว่ายายเหมือนเอ่อม้าลาย <laughs> <laughs> ป๊าดมาหาว่ายายเหมือนม้าลายยายว่ายายเหมือนหมีหมีขาวมากกว่า โอ้ยกินกาแฟรอ นั่นแหละค่ะอุ้ยกรอบละกรอบละจิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยกรอบแสดงว่าใช่ เขาจะมีตัวราดนะคะก่อนอื่นเขาจะใช้น้ำตาลค่ะ เวลากินนะคะเขาจะใช้น้ำตาลเคาะลงไป นี่ค่ะก็ก็จะเหมือนเอ่อ เหมือนเอ่อสโนว์นะคะเหมือนหิมะเลย เนี่ย เห็นไหมคะ จากนั้นมีข้อเลือกค่ะ เป็นเอ่อ แยมสตรอเบอรี่นะคะหรือว่าแยมรสชาติอะไรก็ได้ อุ๊ย <laughs> อย่าอย่าบีบเร็วไปหน่อย นี่ค่ะก็จะเป็นแยมราดลงไปที่จริงเขาไม่ราดเยอะอย่างนี้หรอกค่ะพอดีหกมันหก อือหือโอ้ยเขาติดกันดูสิเนี่ยยายไปแช่ตู้เย็นนาน เป็นช็อกโกแลตค่ะ อุ้ย นี่ค่ะเป็นช็อกโกแลต ยายก็จะราดสร้างภาพไปอย่างนั้นนะคะธรรมดาเขาก็ไม่ราดเยอะอย่างนี้หรอก เดี๋ยวนี่ช็อกโกแลตอันนี้เป็น เอ่อสตรอเบอรี่นะคะใช่หรือเปล่าเอ่ย อ๋อเป็นเอ่อบลูเบอรี่ค่ะเป็นบลูเบอรี่นะคะแยมบลูเบอรี่แต่ธรรมดาเขาจะกินกับสตรอเบอรี่ ที่รสนิยมที่เขานิยมเลยนะคะ นั่นแหละค่ะมากินกัน เราจะกินแบบกับมือก็ได้นะ หรือว่าเราจะกินแบบ ทาโกยากิ <laughs> ยายจะให้ดูเนื้อข้างในเขาค่ะ อย่าดูอย่าดูเลยลูกที่ยายกัดน่ะ ร้อนโอ้โห นึกว่าจะไม่ร้อน ร้อนอยู่เหมือนกัน นึกว่าจะทนได้ นี่ค่ะจะไม่มีอะไรจะเป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งที่ รสชาติ แต่รสชาติเขาก็เหมือนมีแอปเปิลข้างในนะ ไม่รู้เขาใส่อะไรเข้าไปข้างใน เสร็จแล้วก็ ใช้มือเถอะค่ะคนที่นี่เขาก็ใช้มือกินกัน เขาก็จะจิ้มอย่างนี้นะคะจิ้มไป อืม อร่อยอ่ะ เขาจะไม่หวาน เขาจะเป็นแป้งแบบ แป้งแพนเค้ก อืม แป้งแพนเค้กค่ะ แต่เป็นแพนเค้กที่แบบว่า นุ่ม บอกได้คำเดียวว่า เข้ากันมาก เพราะว่าแป้งเขาข้างในเนี้ย นุ่มมากเลยค่ะ เหมือนขนมไข่ก็ไม่ใช่ เชิงเชิงขนมไข่ล่ะค่ะ แต่เขาขนมไข่เขาจะละเอียดกว่านุ่มกว่าเนาะ จ้ำต่อ ไม่จิ้มหรอกค่ะ จ้ำเลย อืม อืม ลูกนี้ เมื่อก่อนเขาไม่ค่อยจิ้มช็อกโกแลตหรอกนะคะ เขาเพิ่งจะมาจิ้มกันช่วงนี้ สงสัยเด็กวัยรุ่นแบบอยากกินอะไรประหลาดประหลาดเงี้ยเลยเอา ช็อกโกแลตมา ตอนนี้เขาเริ่มทำไส้ช็อกโกแลตทำเองนะคะที่บ้านใส่ไส้ช็อกโกแลตข้างในละ ก็จะจิ้มอย่างนี้แล้วก็ อืม อืม <laughs> ช็อกโกแลตก็อร่อยไปอีกแบบนึง แต่เป็นเพราะยายชินกับรสเอ่อของแยมสตรอเบอรี่เนาะ อร่อย <laughs> เลอะไหม อร่อยอ่ะ อืม เหมือนกินแพนเค้กอะไรเงี้ย ราดช็อกโกแลต อืม ข้างนอกเขาก็จะกรอบหน่อยๆ กรอบไปนุ่มไป แป้งเขาอะ อ่ากินได้หมดเลยนะเนี่ย เอาอีกลูกหนึ่งยายกินทั้งหมดสี่ลูกแล้ว ชอบที่สุดคือรสช็อกโกแลตแล้วตอนนี้ <laughs> คนบางคนนั่งหินนั่งหินชายายยายขอโทษ นี่ค่ะ อุ้ย หมดสวยเลย แต่ความอร่อยยังอยู่ อืมร้อนร้อนร้อน ร้อน มันปิดไฟละ จิ้มไม่ได้ จิ้มแล้วหลุด หล่นลง เราก็ต้องอาศัย <laughs> จิ้มอย่างเงี้ย ขอโทษนะคะ นั่นแหละค่ะ เจอกับยายใหม่นะคะ มีอะไรยายจะมารีวิวให้ให้ดูใหม่ค่ะ ร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>